แก๋งผักขี้ก๋วงครับ แก๋งผักขี้ก๋วงใส่ไข่ครับผม ไปครับ ไปทำกั๋นครับ ผักขี้ก๋วงนะครับ เฮาจะแก๋งนะครับ มะแลงนี่ แก๋งผักขี้ก๋วงใส่ไข่นะครับ นี่ครับ ผักขี้ก๋วงครับ เดี๋ยวเฮาไปทำกั๋นเลยครับ ตั้งกระทะครับ เติมน้ำนะครับ ตั้งกระทะเติมน้ำครับ แก๋งผักขี้ก๋วงนะครับ มะแลงนี่แก๋งผักขี้ก๋วงครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน เฮาจะใส่น้ำพริกนะครับ นี่ครับ น้ำพริกนะครับ แก๋งผักขี้ก๋วงครับ น้ำพริกมัน น้ำพริกแก๋งผักขี้ก๋วงนะครับ น้ำพริกแก๋งผักขี้ก๋วงครับ ข่านะครับ หอมขาว หอมแดงนะครับ ป๋าแห้งนะครับ ตำรวมกั๋นนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ ใส่ปลาร้าหื้อหน้อยนะครับ ปลาร้าสับครับ เนี่ยครับ ตำรวมกั๋นจะได้หน้าต๋าจะนี่เด้อ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำเดือดแล้วครับ เอามาใส่น้ำพริกเลยครับ น้ำเดือดแล้วใส่น้ำพริกเลยครับ น้ำพริกนะครับ ใส่น้ำพริกเลยก็ก๋นเล็กน้อยครับ หื้อน้ำพริกมันแตกตั๋วครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแหมกำ เฮาจะมาใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่ไก่นะครับ แก๋งผักขี้ก๋วงใส่ไข่ไก่ น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเฮาใส่เขือส้มก่อนครับ มะเขือส้มนะครับ ผ่าซีกนะครับ ใส่เลยครับ มาครับ น้ำเดือดแล้วครับ เฮามาใส่ไข่นะครับ ใส่สามแก่นเลยนะครับ มาครับ ใส่ไข่ครับผม ไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวรอไข่สุกสักกำครับ แล้วเฮามาใส่ผักขี้ก๋วงต่อครับ คนเล็กน้อยนะครับ ระหว่างนี้กะ ไข่มันแตก นี่นะครับ ไข่เริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวไข่สุกแล้วเฮาก็จะมาใส่ผักต่อนะครับ ใส่ผักครับ ใส่ผักขี้ก๋วงนะครับ ผักขี้ก๋วงสดๆ นะครับ กำเดียวมันก็สุกแล้วนะครับ ผักขี้ก๋วงนี่ เฮาบ่แก๋งเมินนะครับ ปิดท้ายด้วยนี่นะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่นักลำนักนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ ผักมันโดนน้ำฮ้อนกำเดียวก็สุกแล้วครับ บ่ต้องตั้งไฟเมินครับ เรียบร้อยครับ แก๋งผักขี้ก๋วงนะครับ แก๋งผักขี้ก๋วงใส่ไข่ครับผม